สวัสดีครับ ใครอยากทำเว็บแอปที่มีพื้นหลังเป็นวิดีโอนะครับทำอย่างไรนะครับในคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ หรือว่าให้เครดิตกับคลิปสอนของ เอช ที เอ็ม แอล Camp นะครับเขาได้ทำตัวอย่างแล้วก็แชร์โค้ดให้เราไปพัฒนาต่อนะครับ เราก็นะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จะเห็น Download Finish Project นะครับ เราก็คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิดมาที่ ตัว Mega ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการแตกไฟล์ครับนี่นะครับ แตกไฟล์นะครับ กดโอเคนะครับ เนี่ยเราก็จะได้โฟลเดอร์ที่แตกไฟล์มาแล้วนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์ Full Animate Web นะครับ เสร็จแล้วพอเราเข้าไปเราก็จะเห็น Style ซี เอส เอส Index แล้วก็ Image นะครับ ทีนี้เราจะเอาโค้ดทั้งหมดนี้ไปทำเป็นเว็บแอปได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกเราก็นะครับไปสร้าง Apps Script ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ code dot จี เอส เราก็ต้องสร้างฟังก์ชันนะครับ ที่ชื่อว่า do get ขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ return นะครับ เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ dot create template from file นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า index นะครับ จากนั้นก็ dot evaluate นะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ dot add meta tag นะครับ แล้วก็เอาในวงเล็บนี้ไปใส่นะครับนี่ Ctrl C Ctrl V โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของ do get นะครับ จากนั้นเราก็มาสร้างไฟล์ตรงนี้อีกเป็น index นะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็พิมพ์คำว่า index ลงไปนะครับ กด enter ครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มเอาโค้ด index ของเขานะครับ คลิกขวาตรงนี้ open with นะครับ ใช้ Notepad ก็ได้ครับ Ctrl A Ctrl C ครับ ตรงนี้ก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นสร้างไฟล์ ซี เอส เอส ครับ กดบวก เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้ครับ ตั้งชื่อว่า ซี เอส เอส ครับ กด Enter ครับ ลบโค้ดทิ้งไปให้หมดครับ แล้วสร้างแท็กขึ้นมาชื่อว่า style นะครับ style แล้วก็ slash style นะครับ แบบนี้โอเคนะครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางค่อย enter ลงมา กลับมาที่โฟลเดอร์ที่เรานะครับดาวน์โหลดมานะครับ ไปที่ style ซี เอส เอส คลิกขวา open with เหมือนกันครับ notepad ครับ Ctrl A Ctrl C เหมือนกันครับ กลับมาที่สไตล์ของเรานะครับ Ctrl V ลงไปในนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ จี เอส นะครับ มาเขียนเชื่อมกันระหว่าง index กับ ซี เอส เอส ง่ายๆนะครับ โดยการพิมพ์น้อยกว่านะครับ แล้วก็ question mark นะครับ แล้วก็เครื่องหมายอัศเจรีย์ตกใจนะครับ มีค่าเท่ากับนะครับเคาะวรรค เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ dot create เอช ที เอ็ม แอล output from file ตัวนี้นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา ใส่ single quote เข้าไป พิมพ์ ซี เอส เอส ลงไปนะครับ ก็คือชื่อไฟล์นี้แหละนะครับ แล้วก็ dot get content วงเล็บเปิดปิดครับ จากนั้นนะครับเคาะวรรคนิดนึงแล้วก็ question mark แล้วก็เครื่องหมายมากกว่านะครับ เมื่อเราพิมพ์โค้ดตามนี้เสร็จแล้วให้ทำการคัดนะครับ ตัดโค้ดทั้งหมดนี้ Ctrl X ตัดไปเลยนะครับ กลับมาที่ไฟล์ index ครับ เราจะมาเชื่อมกันในบรรทัดที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเอามาแทนที่บรรทัดที่ เจ็ด นี้เลยนะครับ กด delete ไปเลย แล้วก็ Ctrl V นะครับ ที่เรา copy มานะครับ จากนั้นในส่วนของฟอนต์นะครับ ในไฟล์ ซี เอส เอส ของเขาเนี่ยนะครับ เขาจะใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่า pop in นะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ prompt กันแล้วกันนะครับ P R O M P T นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่ไฟล์ index เขาจะนะครับมีข้อความนะครับว่า explore more นะครับ ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นนะครับ ครูอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็สอนสร้างสื่อนะครับ และข้อความข้างล่างนะครับ start with learning start learning เนี่ยผมจะขอเปลี่ยนเป็นนะครับ คลิกเข้าสู่เว็บไซต์โอเคนะครับ จากนั้นลองกดปุ่มบันทึกนะครับ บันทึกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกให้เป็นเว็บแอปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทุกคนนะครับ แล้วก็ทำให้ใช้งานได้นะครับ พอทำให้ใช้งานได้เสร็จกดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็มาที่นำการทดสอบไปใช้งานครับ แล้วก็เปิดลิงก์ทดสอบขึ้นมาครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ข้อความขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับ ข้อความคำว่าคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตามนี้ แต่วิดีโอนะครับจะยังไม่โชว์นะครับ เพราะว่าตามโค้ดนะครับที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าซอสของวิดีโอเนี่ยมันมาจากโฟลเดอร์ชื่อว่า image แล้วก็ชื่อวิดีโอชื่อว่า video dot เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาวิดีโอเนี้ยนะครับอัปโหลดนะครับขึ้นออนไลน์ก่อนนะครับ ในที่นี้ก็จะไปใช้บริการนะครับของ Google นะครับ ให้ทำการนะครับไปหาภาพวิดีโอนะครับ ก่อนที่เราจะอัปโหลดนะครับ ไปหาภาพวิดีโอก่อนนะครับ ในที่นี้ก็ไปที่เว็บที่ชื่อว่า Pexels นะครับ P E X E L S นะครับ Pexels นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Free Video นะครับวิดีโอตรงนี้นะครับ Free นะครับ มันก็จะมีภาพตัวอย่างวิดีโอนะครับดำเนินการต่อชื่อนะครับเนี่ยล็อกอินเขาใช้ด้วย Google บัญชีธรรมดาเรานี่แหละนะครับ What are you ใช้ Pexels for อะไรอ่ะยังไม่ตอบก็ได้เนาะนะครับเนี่ยเราอยากได้รูปวิดีโอตัวไหนเราแค่เอาเมาส์ชี้นะครับมันก็จะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะครับว่าอาจจะเป็นแต่คุณจะได้ภาพแบบนี้นะนะครับ ซึ่งจะมีวิดีโอเยอะแยะเลยนี่นะครับ มีบินโดรนมีอะไรด้วยนะครับ อันนี้อยู่ที่เราสนใจว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ เมื่อเรานะครับสนใจวิดีโอตัวไหนแล้วก็มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับ นี่นะครับจะเอาไปเซฟไว้ที่ไหนสมมติว่าผมจะเอาเข้ามาเซฟไว้นะครับในโฟลเดอร์นี้ก็ได้นะครับอ่าชื่อวิดีโอนี้ก็กดเซฟนะครับ ทีนี้พอกดเซฟเสร็จเราจะอัพขึ้นออนไลน์ได้ยังไง เพื่อจะเอาลิงก์มาใส่ในเว็บแอปของเรานะครับ ให้เข้าไปที่ Firebase นะครับของ Google นะครับอ่าพิมพ์นะครับ firebase dot google dot com นะครับ firebase dot google dot com แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ทำถ้าใครยังไม่เคยเข้าใช้เลยก็ให้ทำการล็อกอินนะครับ ผมเคยทำคลิปสอนมาแล้วนะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ sign up ด้วย Google นะครับ เสร็จแล้วก็ go to console นะครับ go to console นะครับ แล้วให้ไปสร้างโปรเจกต์นะครับ ใครยังไม่เคยสร้างโปรเจกต์ก็ไป add project เข้ามาตรงนี้นะครับ ไป create project ตั้งชื่อโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ว่าโปรเจกต์อะไรเนาะนะครับสมมติว่าผมตั้งชื่อว่า web app โปรเจกต์ web app กดปุ่ม continue นะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ แล้วก็นะครับ Google Analytics นะครับ ก็ไม่จำเป็นก็เอาออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ create project ได้เลยครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับให้นะครับมันสร้างโปรเจกต์ให้เราตรงนี้นะครับ ให้สีส้มครบเป็นวงกลมก่อนนะครับ ประโยชน์ของการเอาวิดีโอนะครับหรือว่า Image มาฝากนะไว้ Firebase เนี่ยมันจะเร็วนะครับ แล้วก็เราจะได้ลิงก์นะของภาพหรือว่าของโปรเจกต์ไปใช้งานได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ continue เลยครับ ตรงนี้ไปที่ continue เนี่ยนะครับพอ continue เสร็จนะครับมาถึงตรงนี้นะครับ สังเกตด้านซ้ายมือนะครับสังเกตด้านซ้ายมือนะครับมันก็จะมีให้เรา มีเมนูเลือกต่างๆนะครับเราก็ ส่วนในหน้าจอนะครับเขาบอกว่าคุณจะทำอะไรบ้าง get start นั่นนี่นะครับนี่เขาก็จะมี เมนูให้เราเลือกนะครับ นี่นะครับ เรามาตรงไหนต่อนะครับผมก็จะไปที่นะครับ คลิกไปที่ build ตรงนี้เลยนะครับซ้ายมือคลิกมาที่ build นะครับ จากนั้นเราจะเห็นคำว่า storage นะครับ storage ให้เราคลิกเข้าไปที่ storage ครับ นี่คลิกเข้าที่ storage นะครับ จากนั้นเราจะเห็นปุ่ม get start ตรงนี้นะครับให้เราคลิกไปที่ get start นะครับ แล้วก็นะครับ start in production mode หรือ start in test mode นะครับก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ done นะครับตรงนี้คลิกไปที่ done ได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะขึ้น create default bucket ให้เรานะครับ อ่ารอสักครู่รอสักครู่ setting up security rule นะครับ พอเราสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะอัปโหลด รูปภาพวิดีโออะไรต่างๆ มาฝากไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ลิงก์ไปใช้งานง่ายมากๆนะครับอ่าตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ พอเราสร้าง storage นะครับใน Firebase เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่อัปโหลดไฟล์ได้เลยตรงนี้ครับ คลิกมาที่อัปโหลดไฟล์นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ไฟล์วิดีโอนะครับเนี่ยผมเอามาฝากไว้ตรงนี้นะครับไฟล์วิดีโอที่เราโหลดมาจาก Pexels แล้วก็ Open เข้ามานะครับ Open เข้ามาเลยนะครับ มันก็จะทำการอัปโหลดตรงนี้ครับรอสักครู่นะครับอัปโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ พออัปโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จทำไงนะครับเราลองคลิกหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะมี property รายละเอียดขึ้นมานะครับ พร้อมกับนี่คือลิงก์นะครับลิงก์ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ เราลองคลิกแบบเต็มๆก็ได้นะครับคลิกลิงก์นี้นะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมานี่นะครับนี่คือ ตัวลิงก์วิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ ที่เราจะไปใช้นะครับเราก็กดตรงนี้คลิกขวาคัดลอกตรงนี้ได้เลย นะครับคัดลอกตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็มาที่สคริปต์ของเรา นะครับนี่นะครับมาบรรทัดที่ สิบห้านี่นะครับ เอามาแทนที่นะครับในเครื่องหมาย double quote นี้ได้เลยเนี่ยตรงนี้ Ctrl V วางลงไปแบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึกเสร็จแล้วลอง refresh หน้าจอดูครับ มายังครับ มาแล้วนะครับนี่ไงเรียบร้อยสวยงามนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราอยากได้พื้นหลังเป็นวิดีโอแบบไหนนะครับเราก็แค่เอาลิงก์มาใส่นะครับในส่วนตรงนี้เราก็ไปพัฒนาต่อนะครับในการเข้าสู่เว็บไซต์หรือว่าการใช้งานเว็บแอปของเรานะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับในการทำนะครับ เว็บแอปที่มีพื้นหลังเป็นวิดีโอนะครับลองทำตามนี้ดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ